ถ้าไม่อยาก ตาบอดแล้วปวดฟันบนต้องดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมหมอไอซ์ Perfect Smile นะครับ ก็วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงที่ได้ตรวจคนไข้มา แล้วก็โชคไม่ดีเลย คนไข้ที่ตรวจเนี่ยเป็นคนไข้จากต่างชาติด้วย ขอไม่พูดว่าประเทศอะไรนะครับ เป็นโซนยุโรปนั่นแหละนะ ก็คนไข้ก็เข้ามาด้วยอาการที่ว่าเออปวดฟันนะปวดมานานละ จริงๆแล้วไม่ได้เข้ามาด้วยปวดฟันหรอก บอกว่า ตาเนี่ยแดงนะครับ ตาข้างเนี้ยแดง แล้วเป็นมาประมาณหลายเดือนละ หาหมอมาทั่วจังหวัดเลย ไม่มีใครหาเจอทั้งหมอ อี เอ็น ที หมอฟันก็หาไม่เจอ หมอตาก็ให้ยามาหยอดตาก็ไม่หายนะครับ ก็งงว่าเออเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไร ก็เราก็ดูดูแล้วมันก็บวมตรงนี้หมดเลยนะครับ บวมหมดเลย แล้วก็ถามว่าเขาก็บอกมีปวดฟันมาเป็นปีละ ทนมาอยู่เป็นปี แต่ว่าก็ไม่ไปทำอะไรนะ ปวดตรงนี้นะ ฟันกรามบนเนี่ยซี่นี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ซึ่งตาเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ตาเนี่ยบวมไอเราตอนแรกเรามองแล้วเราก็ว่าเออ มันเป็นไปได้ไหมที่ infection หรือว่าเชื้อโรคเนี่ยที่อยู่ตรงปลายรากตรงเนี้ยมันอยู่ในไซนัส แล้วมันก็แพร่ขึ้นมา จะถึงตาอยู่แล้ว จริงๆก็คือถึงแล้วนะครับ แล้วจะทำยังไงดี ก็ไม่แน่ใจ ก็เลยลองให้คนไข้เอ็กซเรย์ดู ปรากฏว่า โอ้โห ไซนัสนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าข้างบนตรงเนี้ยมันจะมีโพรงอากาศอยู่ เรียกว่า maxillary sinus นะครับ ช่างมัน โพรงอากาศไซนัสอยู่ตรงนี้ ซึ่งคนไข้บางคนเนี่ยรากฟันเนี่ยมันอยู่ในโพรงอากาศอันนี้พอดี แล้วบังเอิญบังเอิญรากฟันคนเนี้ยคือไม่รู้ยังไงรักษารากฟันมาละ แล้วข้างบนเป็นสะพานฟันก็คือปิดเอาไว้หมดเลยอะแต่ข้างล่างเนี่ยดูรู้แล้วว่าต้องมีเชื้อโรคแน่นอน เพราะว่าในไซนัสเนี่ยขาวหมดเลย ตอนนี้ก็คือไซนัสอักเสบ พอเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยในช่องอากาศตรงนี้ครับเต็มไปด้วยเชื้อโรคแบบขาววอกละอย่างนี้ต้องเป็นสีดำนะ ก็เลยแบบโอ้โห อันนี้เกือบจะเป็นเรียกว่า dental emergency ละ เรียกว่าเป็น medical emergency ก็คือเป็นเหตุฉุกเฉินทางทันตกรรมได้แล้วครับ เพราะว่าคนไข้เนี่ยเริ่ม ไม่ดีละ คือตาเนี่ยแดงสังเกตเลยนะครับ แดงแล้วก็บวมเข้ามาปิดเหลือประมาณครึ่งนึงอย่างเงี้ย คนไข้ก็กระพริบตาไม่ค่อยได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเคสนี้ก็บอกคนไข้ทีแรกคนไข้ก็ไม่เชื่อว่าโอ้โหมันจะเป็นอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ถ้าเอาลองฟังประวัติดีๆนะครับ ใครที่ปวดฟันเอาไว้นานๆเนี่ยต้องพึงสังวรไว้เลยนะ โดยเฉพาะฟันบนเนี่ยฟันกรามส่วนใหญ่มันจะปวดฟันกรามกันแหละ ถ้าปวดฟันหน้านะ ส่วนใหญ่ทนไม่ทนอะถ้าดำปุ๊บพรุ่งนี้หมอต้องอุดให้ แต่ฟันกรามนี่เละเทะยังไงไม่สนใจใช่ไหมครับ แต่เปล่าอันนี้ไม่ได้นะ เพราะว่ามีสิทธิ์ตาบอดมากนะครับ ผมว่าอีกไม่นานเนี่ยคนไข้คนเนี้ย จะจะต้องมีปัญหาแบบหนักมากแน่เลย อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ถ้า infection เชื้อโรคมันไปทั่วร่างกายเนี่ย ก็เราก็บอกเขาว่า ในจังหวัดเราเนี่ยมันมีหมอให้ทำอย่างนี้ได้อยู่นะไม่กี่คนนะครับก็บอกเขาไปว่า ควรจะทำอะไรบ้างตอนนั้นผมทำไม่ได้เพราะว่ามันยากมากแล้วมันก็ความเสี่ยงสูงต้องเป็นหมอเฉพาะทางทำนะก็วันนี้มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับอย่าคิดว่าเออปวดฟันไปแล้วหลายคนเลยนะคนไข้ในหลายคนปวดฟันแล้วก็ทนเก็บไว้เออกลัวหมอฟันอะนู่นนี่นั่นมั่งอะ ไม่ว่างมั่งอะอะไรมั่งอะไม่รู้นะสารพัดจะเหตุผลนะครับ แต่พอปวดไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งหายหายปวดนะ คนไข้ในเวลาหายปวดจะคิดว่าเออมันหายแล้วแต่จริงๆมันไม่หายนะเชื้อโรคและสาเหตุมันก็อยู่ในนั้นนะครับ จนกว่าคือถ้าโชคดีจะเก็บไว้ปีสองปีและอายุเราน้อยนะ infection เชื้อโรคมันไม่แพร่ภูมิคุ้มกันเราเอาอยู่ก็ถือว่าโชคดีแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมเราอยาก เล่นเกมวัดดวงกันเนาะว่าเราจะโชคดีไหมแล้วเชื้อโรคมันจะไม่ขึ้นตา ตอนนี้เคสนี้ก็ส่งไปเรียบร้อยก็ไม่รู้ว่าไปทำถึงไหนแล้วก็ไม่เคยเจออีกเลย นะครับก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยว่าเฮ้ยถ้าเราปวดฟันเนี่ยเวลามันหายแล้วไม่ได้หมายความว่าหายนะครับถ้ามันหายแล้วเนี่ยทันตแพทย์ต้องบอกว่าโอเคมันหายแล้วต้องมาติดตามผลไหมต้องดูแลยังไงต้องทำอย่างไรต่อต้องบูรณะอะไรต่อนะครับเข้าใจแหละหมอเข้าใจแหละว่าฟันมันเป็นฟันเราแต่คนที่จะบอกได้ว่ามันหายหรือเปล่า คือบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งในที่นี้คือทันตแพทย์เท่านั้นนะครับเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเวลาเราเป็นโรคอะไรบางอย่างในร่างกายเราเป็นอีสุกอีใสอย่างเงี้ยถ้าหมอเขาบอกยังไม่หายแล้วเราไปบอกว่าเราหายแล้วกินยาครบแล้วบางคนให้บางคนเข้าใจผิดอ๋อกินยาแก้อักเสบครบแล้วไปซื้อกินเองด้วยนะซื้อกินเองกินยาครบแล้วบอกเออหายแล้วหมอ มันมันไม่ใช่นะครับมันต้องมีคนมา declare หรือบอกว่าโอเคอันเนี้ย work หายแล้วไม่น่าจะมีเชื้อโรคอะไรต่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้น รีบเลยนะครับรีบอย่างเร่งด่วนนะใครปวดฟันบนนะครับอย่ารีรอไม่รู้แหละว่าซี่ไหนฟันกรามน้อยนะครับเนี่ยฟันกรามน้อยก็ ฟันกรามน้อยฟันกรามก็ใกล้ไซนัสเหมือนกันใกล้โพรงอากาศนี้เหมือนกันน่ากลัวมากเลยนะครับพอเวลาเป็นแล้วกินยานานมากบางคนรักษาสามเดือนถึงหกเดือนเลยนะไซนัสอักเสบเนี่ยก็ ใครมีเพื่อนที่รู้จักเริ่มบอกปวดปวดตรงนี้หนึบๆนะครับทั้งสองข้างอ่ะรีบไปพบทันตแพทย์อย่าปล่อยเอาไว้นานอย่าประมาทคิดว่าปวดฟันเป็นเรื่องปกตินะไม่ปกตินะครับ <laughs> ไม่ขำนะพอถึงเวลาเกิดขึ้นแล้วแก้ยากแล้วค่าใช้จ่ายเยอะทรมานมากนะครับยังไงก็เพื่อนๆท่านไหนอยากแชร์ความรู้ดีๆแบ่งปันสุขภาพช่องปากดีๆบอกข้อควรระวังให้คนที่บ้านสามารถแชร์คลิปนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ